เด็กชายพิชิตตะวันวันนี้แต่งชุดอะไรมา ชุดไทย
ใช่ครับ ใช่
ชุดไทย วันนี้ เราจะตัดสินยังไงดี ชั้นป.1 ใครเต้นเมลอนได้แรงที่สุดคนนั้นชนะไปเลยดีไหม ใครเต้นเมลอนได้ อ่ะครูแนนครูแนนครูแนนนะคะเต้นเมลอน นิชามาแล้วนิชามาแล้ว โอเคได้แล้ว สนุกไหม พอยัง โหวตทีนี้ให้พวกเราโหวตหมายเลข 1น้อง นาวา ใครโหวตให้น้องนาวา ยกมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมายเลข 2น้อง ตาต้า ใครโหวตให้น้องตาต้ายกมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 หมายเลข 3น้องนิชายกมือ
อะไร
สูสี สูสี ผลสรุปการแต่งกายของน้อง ป.1คือ น้องตาต้า ปรบมือ อ่ะ ปรบมือ เด็กๆลงไป เด็กๆลงไป ทีนี้มาต่อที่ระดับชั้น ป.2 สองคน อ่ะ ป.